เหมือนเม็ดมะขามเลย
พระอุปคุตนะคะ
พระอุปคุต นี่เปลี่ยนสันฐานแล้วเพื่อนตอนแรกเป็นสีน้ำตาลจำได้ไหม นี่เป็นสีเทาแล้ว ตอนแรกเป็นสีน้ำตาลแล้วเป็นลายๆใช่ไหมใช่เปล่าเพื่อน ทีหลังเธอต้องถ่ายภาพไว้นะตอนนี้เธอถ่ายภาพนี้ไว้นะเราเขียนไว้นะว่าณวันนี้เป็นสีนี้เดี๋ยวท่านก็เปลี่ยนไปของท่านไปเรื่อยๆ จะลอยไหมพระคุณเจ้า ลอยได้ก็ Amazing จริงๆ ส่งให้ท่านพระอุปคุต ของพระสารีบุตรกับของพระโมคคัลลานะ ของพระสารีบุตรกับพระ เทพโลกอุดรปู่ใหญ่ รวมกันแล้ว เดี๋ยวจะ อัญเชิญของ พระพี่นางลงอันนี้ พระนเรศวรกับพระเอกา ทศรสลงอ่างนี้ เอาละเอาของพระอุปคุตขึ้นละ